ผมฟิลเกมเมอร์ทีวีนะฮะ วันนี้มาอยู่ที่เมืองโบราณ อ่ะ ไป ตามไป
โอเคเดินไป
โอ้ถ่ายอะไรนักหนา
นะฮะเมืองโบราณ แต่อาจจะแจ้มากเลยเอ้าพ่อผมไปไหนแล้ว
นู่นละ
โอเคฮะ นะครับ นี่ฮะมีร้านขายของมากมายฮะ เมื่อกี้เราถ่ายภาพติดวิญญาณนะฮะคนเสื้อดำนะฮะเนี่ยฮะ <laughs> พี่ฟิวเองนะฮะโอเค อยู่ในรายการผมเองนะฮะ แล้วผมจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นตาต้าคุงนะอาจจะเป็นตาต้าเกมเมอร์ทีวีนะโอเค ผมเร็วไปหน่อยนะโอเค นี่ฮะน้องผมเอง โอเคเราจะไปขึ้นข้างบนกันนะโอเคนะ
แม่แม่จะรู้ว่าไปได้ไหม
พอ
พ่อไปได้พ่อหนูไปด้วยนะ
โอเคสองเท้าก่อน
ได้จริงนะ
โอ้โหชันว่ะ
ตกร่วงเลยนะ
โอเคเราอยู่ใน
ไหว้พระที่ไหว้พระนะฮะ
นะโอเคฮะเราต้องสำรวจหน่อยนะฮะ โอเคนะครับห้ามเหยียบนะครับ สำรวจหน่อยนะครับ โอเคนะครับ
ไหว้พระนะฮะ
ห้ามนั่ง
เราต้องสำรวมมากนะฮะห้ามด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างนี้ไม่ดีนะโอเค ก็ห้ามพูดนะคะเป็นผิดศีลนะฮะโอเคนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับ โอเคพระอะไรล่ะ คุณฟิลไปไหนแล้วฮะ โอเคนะฮะ
น้องผมก็ถ่ายนะฮะ
โอเค ไปดูวิวกันดีกว่าฮะโอเคนะครับ โอเคโอ้โหโอ้โห ดูวิวดิครับ สุดยอดครับ ลมเย็นดี
ตรงนี้เป็น สวน
เก็บภาพ สิ่งเล็กๆน้อยๆเอาคุณฟิลมายืนถ่ายแล้ว เอาถ่ายกันเองเฉยฟิล
นี่คือน้องฟิล
อันนี้คือพี่ผมนะโอเค
ฟิวว่า ไปตาย
มีกันอยู่เลย
โอเค
สองคนพี่น้อง
คนนี้นะโอเคไม่เป็นไรฮะไม่ต้องอายนะนี่พี่ของคุณฟิลคนนั้นนะเอาไปไหนแล้ววะ ไหน โอเคเฮ้ย พี่ฟิลถ่ายติดวิญญาณ ถ่ายติดวิญญาณครับ
วันนี้จะมาทายติดวิญญาณ
ถ่ายติดวิญญาณ โอ้ วิญญาณเนี่ย วิญญาณอะ
วิญญาณ วิญญาณ
นะอย่าวิ่งอย่าวิ่งครับ
นี่คือวิญญาณอีกตัวหนึ่งครับ
นะฮะอาจจะเป็น <laughs> โอเคถ่ายรายการอะไรกันนะรายการมั่วนะ
คนหนึ่ง รายการมั่วสุมนะ
มั่วสุมกินยาดองนะ
อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนอาจจะมีพลัง
โอเค ผมจะไหว้พระก่อนนะ
โอเคเราจะตัดคลิปก่อน ไหว้พระนะตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ นี่
โอเคมาต่อนะฮะ ไอ้ใครชูนิ้วกลางฮะโอเค
พี่ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะคนนี้ นี่พี่คนนี้ที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ
นะครับขอเก็บหมวกกันนะครับขออภัยนะครับอาจจะมีอะไรบ้าง เก็บหมวกแป๊บนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในวัดนะครับพี่คนนี้ เก็บด้วย เก็บเองฮะ โอเคมา ไปดีกว่าลงทางนู้นดีกว่า ทางนู้นลงซ้ายอยู่ฝั่งนู้นไปทางไหนกันนะ โอเคนะโอเค นี่คือผู้คนที่มาเยี่ยมเยียนนะฮะ โอเค เยี่ยมเยียมที่เมืองโบราณนะครับโอเคนะฮะ น้องคนนี้งงอะ
นี่น้องคนนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
ดูวิวฝั่งนี้ฮะ ดูวิวฝั่งนี้นะฮะ โหรถจอดฮะไม่เต็มเลยฮะ
โอ้ผมเจอผู้หญิงสาวสวยฮะ
นะครับ ลงไปโอ้ชนนะครับ
ใช่คนนี้ไหมมิว คนนี้ปะ
ใครอะ
เพื่อนพี่บอกว่าเองหล่อ
โถ่เอ้ย รออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
หล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วงด้วย
โอเคนี่คืออะไรอะ ภาพจากไม้สัก พุทธประวัตินะครับ โอเคคุณฟิลนะฮะ โอเคนะครับดูว่า คือวันทั้ง7มั้งฮะ
เย็น
โอ้โห พี่ตูนเปล่าถ่ายติดพี่ตูนเปล่าบอกว่าหล่อ
โอ้โคตรเสียวเลย
โอ้โหโคตรเสียวนะฮะทันลงชันมากฮะ บอกว่าแดดโคตรร้อนเลยนะฮะ นะครับเอาผมลงไปด้วยทีนะครับผมไม่กล้าลงแล้วฮะ
เป็นอะไรต้า
ต้ากระโดดลงมาเลย
ลงมาเร็วใช่ต้านั่นแหละต้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ต้าเป็นซุปเปอร์แมนต้า
เพื่อนพี่บอกว่าหล่อ
เป็นไงล่ะ
ที่ส่งไป
หล่ออยู่แล้วครับ
ต้าเป็นซุปเปอร์แมน
หรอ
นะฮะ
บอกไปปุ่ม
หล่อเหรอดูดีๆนะ
นิ้วตีนนะนิ้วตีน
หล่อแล้วเนี่ย
อุ้ยตกหน้าอย่างกับปลาตีนเลย
ถ่ายอยู่วะนะครับโอเคถ่ายกันเองฮะโอเคไปโอ้โหนี่คือช้างที่มีชีวิตอยู่นะครับโอ้โหแตก
ใช่ครับ ไป ช้างที่ตายไปแล้วฮะ
โอเค เขาตบหัวแล้ว
อันนี้คือช้างคุมแปด
อุ้ยเฮียเตะเฮียอะไรวะสัส
วันนี้ช้างแตกไทยอาลาชธานี
เอ้ยก็เอ้ยแตกแรงไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะลบ
ช้างมีสองหัว ช้างมีสองหัว
ศัตรูต่อสู
ช้างมีสอง้หัว
ภัยดีเรา
เฮ้ย ฟังน้องหน่อยดิ ช้างสองหัว เอาช้างสองหัว
ก็ อันนี้คือสืบสานจิตสำนึกนะฮะโอเคโหภาพสวยมาก
ลงไปลงไป
โฟกัสโอ้อะไรนะครับโฟกัสเนี่ยโอ้โห
ถ่ายก่อน
นะคะโอเคเรามาถ่ายนี่ดีกว่า
นี่ตาตา
หล่อนะ หล่อน่ารักจีบได้เปล่า
สวัสดีโยม
เพื่อนพี่ถามว่าจีบได้เปล่า
ตาภาษาอังกฤษ
โยมเอ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยอยู่ป .4 นะ
โยม โยม
ไม่ได้ไม่ได้มีต้ามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
น้องอยู่ป.4 นะเว้ย
จีบไม่ได้ฮะ น้องเขามีแฟนอยู่แล้วฮะ
สาวสาวครับโอเค สวยไหมฮะ เอาไหมครับโอ้เดี๋ยวผมอ่านภาษาจีนให้ฟังฮะ
ทุกคนในครอบครัวหนูมีแฟนหมดแล้ว
ชิงฉงฉางเชง
ไหนไหนภาษาอังกฤษ
หนูก็มีแล้ว
หุ่นจำลองเมืองโบราณ
อีมิวเอาเด็กเลยเหรอ
มาตรฐานส่วนหนึ่ง
สัตว์จะจีบกัน
500โอเคอ่านไม่ออกฮะ เรียนรู้จากอดีตนะโอ้อย่าแซงฮะผมไปอ่านนี้ก่อนก็ได้
อุ้ยอย่ามึงอย่า ใช่เหรอ
อะไรนะ สร้างสรรค์จากหลักฐานนะ โฟกัสด่วนนี่คือในหลวงใช่ไหมฮะโอเค
ไปดู
ในหลวงฮะเคย
โหมีแฟนแล้ว
ในหลวงฮะ
มีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้ว
มีแล้วน้องบอกมีแฟนแล้ว
ฮะ ผมยาวตรงไหนไม่ใช่ผู้หญิงนะ
โอเค
เออ
อุ้ยพี่ฟิวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฮะ
ไป
อันนี้เห็นไหมฮะกล้องไม่โฟกัสฮะ
เฮ้ย ผมเจอผีฮะ วิญญาณ
ตก
วิญญาณ
ตีกัน
บ้า
วิญญาณ
ไอ้มิวมันจะจีบ
ที่เราจะไปเราไม่ได้ลงไปอ่ะข้างในมันเป็นอย่างนี้ไงลูก ที่วันนั้นที่ไปอ่ะ
ฮะโอ้โหเห็นยอดแล้วไหมครับมีม้ากับคนนะฮะคือรัชกาลที่ ตอบไม่ได้ครับผมไม่รู้
รัชกาลที่10มั้งเอ้ยไม่ใช่ละ
ที่10คนเลยเหรอ
เสียดาย
ที่ 10อะไรนะพระบาทสมเด็จพระ
ไม่ต้องเสียดาย
มหาวชิราลงกรณ์นะ
อุ้ยจำได้เก่ง
บดินทร์เทพ
บดินทรเทพยวรางกูลนะ
น
อุ้ยิ
ด
น้องเจ๋งอะน้องจำได้ด้วย
ชื่อในหลวงก็จำได้
โอ้ยง่ายๆว่ากับพี่ครับ
โอ้
แพ้
แพ้
พระบาท
ถ่ายอะไรกันอะ
ไหนมานี่ดิ
มาเลย
ตอมถ่ายพี่ดิ
มหาภูมิพล
อดุลยเดช
อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
วี แม่ รวมเสียงกันสองคนนี้
เจอกีนันอุ้ยเชี่ยติอีกแล้ว
เสียงจะกลายเป็นควายทันที
ท่องกรุงเทพจริงท่องกรุงเทพ
หนูเคยร้องบนรถดักข้างหลัง3 คน
ท่องชื่อกรุงเทพเต็มเลย กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานี
ที่เราไปดูแล้วไป
รอเลยดูดีๆนะ
แม่อยากถ่ายหนูไหม
สวรรค์อะไรอ่ะ ชลบุรีป่ะวะ ไอ้ไหนที่ว่าอยู่กลางทะเล
หันหน้าใช่ไหมอะหน้าหนู
ขอเลิกขอลาไปก่อนนะไปดีกว่า
โอเคแป๊บเดียวนะฮะลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย